สวัสดีครับ เพื่อนนักลงทุนทุกท่าน วันนี้คือวันอังคารที่ สิบสาม มกราคม ปี สองพันยี่สิบหก วันที่เราทุกคนต้องบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในวอชิงตันเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา มันคือพายุสมบูรณ์แบบที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงในชั่วชีวิตนี้ เจอโรม พาวเวล ชายผู้กุมบังเหียนธนาคารกลางที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกกำลังถูกต้อนให้จนมุม หมายเรียกสอบสวนทางอาญาจากกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ ไม่ใช่แค่เรื่องของข้อกฎหมาย แต่มันคือการประกาศสงครามกลางเมืองทางการเงิน ระหว่างทำเนียบขาวและ FED เพื่อแย่งชิงอำนาจในการสั่งการดอกเบี้ยและพิมพ์เงิน แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น คือนาฬิกาที่กำลังนับถอยหลังสู่เวลาสองทุ่มครึ่งของคืนนี้ ตัวเลขเงินเฟ้อหรือ CPI ที่กำลังจะประกาศออกมา มันจะไม่ใช่แค่ตัวเลขทางเศรษฐกิจแบบเดิมๆอีกต่อไป แต่มันคือหมายประหารที่จะปลิดชีพความเป็นอิสระของ FED หรือจะเป็นทางรอดสุดท้ายที่ส่งทองคำพุ่งทะยานสู่ ห้าพัน ดอลลาร์แบบกู่ไม่กลับ ถ้าคุณคิดว่าทองคำที่ สี่พันหกร้อย ดอลลาร์ในวันนี้คือจุดสูงสุดแล้ว ผมอยากให้คุณตั้งสติ แล้วฟังสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ให้ดี เพราะความประมาทเพียงนิดเดียวในคืนนี้ อาจทำให้ความมั่งคั่งที่คุณสร้างมาทั้งชีวิต มลายหายไปกับค่าเงินที่กำลังจะกลายเป็นเพียงเศษกระดาษ ผมจะพาคุณไปเจาะลึกถึงก้นบึงของแผนลับที่ทรัมป์กำลังใช้บีบพาวเวล สัญญาณรายใหญ่ เงินฉลาดที่วาฬกำลังโยกเงินหมื่นล้านออกจากดอลลาร์ และกลยุทธ์ชี้ชะตาที่คุณต้องทำทันทีที่ตัวเลข CPI ออกมา เพื่อให้คุณไม่ใช่นักลงทุนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่เป็นผู้ชนะที่กุมชะตาชีวิตตัวเอง ในยุคที่โลกการเงินกำลังจะถูกรีเซ็ตใหม่หมดสิ้น
ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันนี้เสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุดในบ้านของคุณ เริ่มมีรอยร้าว และรอยร้าวนั้นมันไม่ได้เกิดจากภัยธรรมชาติ แต่มันเกิดจากเจ้าของบ้านที่พยายามจะทุบมันทิ้ง เพื่อสร้างกฎเกณฑ์ใหม่ขึ้นมาเอง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับธนาคารกลางสหรัฐ หรือ FED ในวินาทีนี้ครับ ตลอดระยะเวลากว่าร้อยปี FED ทำหน้าที่เป็นองค์กรอิสระที่อยู่เหนือการเมือง เพื่อประคับประคองมูลค่าของดอลลาร์และคุมเงินเฟ้อ แต่ในเช้าวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบหก กฎเกณฑ์นั้นได้ถูกฉีกทิ้งไปเรียบร้อยแล้วครับ การที่กระทรวงยุติธรรม ภายใต้การนำของฝ่ายบริหาร ออกหมายเรียกพาวเวล ในข้อหาทุจริตงบประมาณก่อสร้างอาคาร FED ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กใช่ไหมครับ แต่ในสายตาของนักลงทุนสถาบันระดับโลก เขามองออกทันทีว่า นี่คือกับดักครับ มันคือการสร้างข้ออ้างทางกฎหมาย เพื่อปลด หรือกดดันให้พาวเวลต้องยอมศิโรราบต่อคำสั่ง ในการลดดอกเบี้ยแบบกระหน่ำเพื่อเอาใจฐานเสียงการเมือง เหตุการณ์นี้คือ Black Swan หรือหงส์ดำที่ไม่มีตำราเล่มไหนเคยเขียนไว้ เมื่อการเมืองเข้าแทรกแซงการเงินอย่างเบ็ดเสร็จ ดอลลาร์ที่เคยเป็นที่มั่นสุดท้ายของโลกจะกลายเป็นอะไรครับ คำตอบคือ ความว่างเปล่าครับ คุณเห็นไหมครับ ว่าค่าเงินดอลลาร์ในตลาดโลกสั่นคลอนขนาดไหน ในทันทีที่ข่าวนี้หลุดออกมา วาฬที่เคยถือครองพันธบัตรสหรัฐมหาศาล เริ่มส่งสัญญาณเทขายแบบเงียบๆ เพราะพวกเขาไม่มั่นใจอีกต่อไปว่า เงินเฟ้อจะถูกควบคุมได้จริง หรือดอลลาร์จะถูกทำให้ด้อยค่าลง เพื่อล้างหนี้มหาศาลของประเทศ นี่คือจุดเริ่มต้นของวิกฤตศรัทธาครับ และทองคำเพื่อนเก่าแก่ของมนุษยชาติกว่า ห้าพัน ปีกำลังทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์ที่สุด เมื่อศรัทธาในกระดาษหมดไป ผู้คนจะวิ่งกลับหาแสงสว่างสีทองที่ไม่มีใครสามารถเสกขึ้นมาจากอากาศได้ ราคาที่พุ่งขึ้นมาทดสอบ สี่พันหกร้อยสี่สิบ ดอลลาร์เมื่อคืนนี้ ไม่ใช่การปั่นราคาของนักเก็งกำไรครับ แต่มันคือการหนีตายของเม็ดเงินมหาศาลที่กำลังมองหาที่หลบภัยที่ปลอดภัยที่สุดในโลก ราคาทองคำในวินาทีนี้จึงไม่ได้สะท้อนแค่ความต้องการซื้อ แต่มันสะท้อนระดับความหวาดกลัวต่ออนาคตของระบบการเงินที่เราเคยรู้จัก สิ่งที่เศร้าที่สุดคือนักลงทุนรายย่อยจำนวนมาก ยังคงนั่งมองดูตัวเลขที่หน้าจอด้วยความลังเล หลายคนถามผมว่า มันแพงไปไหมที่จะเข้าตอนนี้ หรือรอให้มันย่อลงมาก่อนดีกว่าไหม ผมอยากจะถามคุณกลับตรงๆแบบเพื่อนที่หวังดีนะครับ ในวันที่ไฟกำลังไหม้บ้าน คุณจะรอให้ราคาถังดับเพลิงลดราคาลงก่อน หรือคุณจะรีบคว้ามันมาเพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สินของคุณไว้ ความมั่งคั่งที่สูญเสียไป เพราะการรอคอยในช่วงเวลาที่โลกกำลังเปลี่ยนผ่าน มักจะสูงกว่าการซื้อในราคาที่แพงเสมอ เพราะในระบบการเงินใหม่ที่กำลังจะมาถึง ดอลลาร์อาจจะไม่ใช่มาตรวัดความมั่งคั่งอีกต่อไป แต่มันคือจำนวนออนซ์ของทองคำที่คุณมีต่างหาก ที่จะบอกว่าคุณคือใคร ผมจะพาคุณไปเจาะลึกถึงกลโกงของตัวเลข CPI และทำไมคืนนี้เวลาสองทุ่มครึ่ง มันถึงเป็นวินาทีตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในชีวิตการลงทุนของคุณ อย่ากระพริบตานะครับ เพราะเรากำลังเข้าสู่ใจกลางพายุที่เข้มข้นที่สุด
มาถึงจุดที่ทุกคนทั่วโลกกำลังกลั้นหายใจครับ คืนนี้เวลาสองทุ่มครึ่ง วินาทีที่ตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ประกาศออกมา มันจะไม่ใช่แค่สถิติ แต่มันคือคำพิพากษา ทำไมผมถึงกล้าใช้คำที่รุนแรงขนาดนี้ ลองคิดตามผมนะครับ ในภาวะปกติ เงินเฟ้อคือตัวกำหนดทิศทางดอกเบี้ย แต่ในภาวะสงครามอำนาจระหว่างทรัมป์และ FED CPI คืออาวุธสังหารครับ หากตัวเลข CPI ประกาศออกมา ต่ำกว่าคาด หรือต่ำกว่าระดับ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทรัมป์และกระทรวงยุติธรรมจะใช้สิ่งนี้เป็นหลักฐานทันทีว่า พาวเวลกำลังฆ่าเศรษฐกิจอเมริกัน โดยการคงดอกเบี้ยที่สูงเกินความจำเป็น และนั่นจะเป็นข้ออ้างที่สมบูรณ์แบบ ในการออกคำสั่งพักงาน หรือปลดพาวเวลออกจากตำแหน่งโดยทันที แต่ถ้าตัวเลขออกมาสูงกว่าคาดล่ะ ความหายนะจะยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกครับ เพราะ FED จะอ้างความชอบธรรมในการไม่ลดดอกเบี้ย ซึ่งจะยิ่งทำให้ดอลลาร์แข็งค่าชั่วคราว และตบราคาทองคำให้ร่วงลงมาสลัดรายย่อยทิ้ง แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่รุนแรงที่สุด เพราะหนี้สาธารณะของสหรัฐในปี สองพันยี่สิบหก นี้ มันสูงเกินกว่าจะทนทานต่อดอกเบี้ยระดับนี้ได้อีกต่อไป คุณเห็นไหมครับว่า ไม่ว่าตัวเลขจะออกมาหน้าไหน ผลลัพธ์สุดท้ายมันวิ่งกลับไปที่จุดเดียว คือการล่มสลายของความเชื่อมั่นในระบบเงินตราเดิม ในมุมมองของนักลงทุนทองคำระดับโลก เราไม่ได้มองแค่ราคาขึ้นหรือลงในระยะสั้นครับ แต่เรามองที่พฤติกรรมของราคาที่ตอบสนองต่อข่าว หากคืนนี้ CPI ออกมาแล้ว ทองคำย่อตัวลงมาทดสอบแนวรับที่ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ แล้วมีแรงดีดกลับอย่างรุนแรง นั่นคือสัญญาณยืนยันว่าวาฬกำลังเก็บของครับ เขาใช้จังหวะที่รายย่อยตกใจเทขายเพราะตัวเลข CPI เพื่อกวาดซื้อทองคำแท่งเข้าพอร์ตในราคาที่ถูกลง อย่าปล่อยให้ความกลัวในระยะเวลาเพียงไม่กี่นาที มาทำให้คุณเสียแผนการใหญ่ครับ หลายคนมักจะเฝ้าหน้าจอแล้วมือสั่น พอเห็นกราฟดิ่งลงแดงเถื่อนก็รีบกดขายตัดขาดทุน หรือ stop loss ทันที โดยที่ไม่รู้เลยว่า คุณกำลังส่งมอบความมั่งคั่งราคาถูกไปให้เหล่าธนาคารกลางและสถาบันยักษ์ใหญ่ที่รอเขมือบอยู่ข้างล่าง ทองคำในวินาทีนี้มันคือเครื่องจักรตรวจจับคำลวงครับ ข้อมูลข่าวสารอาจจะหลอกคุณได้ นักการเมืองอาจจะโกหกคุณได้ แต่แรงซื้อจริงในตลาดทองคำคือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ คืนนี้สองทุ่มครึ่ง หากคุณเห็นความผันผวนรุนแรง จงจำไว้ว่านั่นคือเสียงของระบบเก่าที่กำลังกรีดร้องก่อนจะสิ้นใจ และทองคำคือสะพานเดียวที่จะพาคุณข้ามผ่านเหวนี้ไปได้ ขณะที่วอชิงตันกำลังวุ่นวายกับการตีกันเอง อีกซีกโลกหนึ่งกำลังเตรียมหมัดฮุก ที่จะน็อกดอลลาร์ให้หลับกลางอากาศครับ คุณรู้ไหมครับว่า จู่ๆธนาคารกลางทั่วโลกถึงกวาดซื้อทองคำรวมกันมากกว่า เจ็ดร้อย ตันในเวลาอันสั้นเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะเขากลัวเงินเฟ้อเพียงอย่างเดียวครับ แต่มันคือยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า De-dollarization สองจุดศูนย์ กลุ่มประเทศ บริกส์ ภายใต้การนำของจีนและรัสเซียกำลังเตรียมเปิดตัวสกุลเงินสำรองใหม่ที่หนุนหลังด้วยทองคำหรือ Gold Backed Currency ในช่วงไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบหก นี้ครับ นี่คือเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมหมายเรียกพาวเวลถึงได้เกิดขึ้นตอนนี้ ทรัมป์รู้ดีว่าถ้าดอลลาร์ยังแข็งค่าด้วยดอกเบี้ยสูง อเมริกาจะแข่งขันกับสกุลเงินใหม่ของบริกส์ไม่ได้ เขาจึงต้องพังเฟดเพื่อดึงดอลลาร์ลงมาสู้ และนั่นคือการเปิดทางให้ทองคำเป็นสกุลเงินกลางของโลกอีกครั้งโดยปริยาย ลองมองภาพนี้นะครับ เมื่อก่อนดอลลาร์คือพระราชา เพราะมันผูกติดกับน้ำมัน หรือเพโตรดอลลาร์ แต่ตอนนี้เวเนซุเอลาถูกรวบตัวผู้นำ สงครามในแคริบเบียนปะทุขึ้น เส้นทางส่งน้ำมันถูกคุกคาม และกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันเริ่มรับเงินสกุลอื่นนอกจากดอลลาร์ เมื่อน้ำมันหมดมือ ดอลลาร์ก็เหลือแต่กระดาษครับ สิ่งที่ผมอยากให้คุณสังเกตคือ ราคาขายจริงของทองคำแท่ง ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ เราเริ่มเห็นปรากฏการณ์ที่ราคาทองคำในตลาดจริง หรือ physical market เริ่มฉีกตัวออกจากราคาทองคำกระดาษในตลาดล่วงหน้ามากขึ้นเรื่อยๆครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะคนเริ่มไม่เชื่อมั่นในสัญญาที่เขียนบนกระดาษแล้วครับ ทุกคนต้องการทองคำจริงๆมาเก็บไว้ในตู้เซฟของตัวเอง นี่คือสัญญาณเตือนระดับสูงสุดครับ เมื่อราคาจริงแพงกว่าราคากลางมากเกินไป มันคืออาการที่เรียกว่า short squeeze ของทองคำกระดาษ วาฬที่ขายทองทิพย์ไว้จะต้องรีบซื้อคืนทุกราคา เพื่อเอาทองไปส่งมอบให้กับลูกค้า และนั่นจะเป็นแรงดีดมหาศาล ที่อาจจะทำให้ราคาทองคำกระโดดจาก สี่พันหกร้อย ไปแตะ สี่พันแปดร้อย หรือ ห้าพัน ดอลลาร์ได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง คุณที่กำลังถือทองคำอยู่ในมือ คุณไม่ได้ถือแค่โลหะสีเหลืองนะครับ แต่คุณกำลังถือตั๋วเครื่องบินใบสุดท้าย ที่จะพาคุณออกจากเกาะที่กำลังจะจมน้ำ หลายคนอาจจะหัวเราะเยาะคุณในวันที่คุณซื้อที่ สองพัน หรือ สามพัน ดอลลาร์ แต่ในวันที่ดอลลาร์ไร้ค่า และบริกส์ยึดอำนาจการเงินโลก คนเหล่านั้นแหละครับ ที่จะมาขอแบ่งทองคำจากคุณแม้แต่เพียงเศษเสี้ยวออนซ์
ท่ามกลางกระแสคลื่นที่โหมกระหน่ำในหน้าประวัติศาสตร์การเงิน คุณเคยหยุดสังเกตไหมครับว่า ผู้ล่าตัวจริงเขาเคลื่อนที่กันอย่างไร ในโลกของการลงทุนทองคำปี สองพันยี่สิบหก นี้ วาฬหรือนักลงทุนสถาบัน ไม่ได้เทรดด้วยความหวังครับ แต่เขาเทรดด้วยข้อมูลวงในและอัลกอริทึม สัญญาณที่ผมอยากให้คุณจับตาดูให้ดีที่สุดในเช้าวันนี้ คือสิ่งที่เรียกว่า การเคลื่อนย้ายทองคำแท่งหมื่นล้านครับ ในรอบ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา มีรายงานการถอนทองคำออกจากโกดังในลอนดอนและนิวยอร์กในปริมาณมหาศาล เพื่อมุ่งหน้าไปสู่ตะวันออก นี่คือสัญญาณว่า เงินฉลาดกำลังเตรียมตัวรับแรงกระแทกจากวิกฤตพาวเวล พวกเขาไม่ได้ต้องการแค่ตัวเลขบนหน้าจอครับ แต่เขาต้องการสินทรัพย์ที่จับต้องได้จริง เพื่อค้ำประกันความเสี่ยง
กลยุทธ์ที่วาฬมักจะใช้ในช่วงประกาศตัวเลข CPI คือสิ่งที่ผมเรียกว่า the fake out หรือการหลอกให้หลงทางครับ ทันทีที่ตัวเลขประกาศตอนสองทุ่มครึ่ง คุณอาจจะเห็นกราฟทองคำกระชากลงอย่างรุนแรงในนาทีแรก นั่นคือจังหวะที่วาฬตั้งใจตบราคาลง เพื่อไปกวาดซื้อ stop loss ของรายย่อย ที่วางไว้ใต้แนวรับ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ เมื่อรายย่อยยอมแพ้และคายของออกมา วาฬจะอ้าปากรับ แล้วดันราคากลับขึ้นไปอย่างรวดเร็วจนคุณไล่ไม่ทัน อย่าตกใจไปกับแท่งเทียนสีแดงยาวๆ ในนาทีแรกของการประกาศข่าวนะครับ จงใจเย็นและเฝ้าดูจังหวะการปิดแท่งเทียนในระดับ สิบห้า นาที หากราคาสามารถดึงกลับขึ้นมาปิดเหนือจุดเดิมได้ นั่นคือสัญญาณการกลับตัวที่รุนแรงที่สุด และนั่นคือเวลาที่คุณควรจะร่วมขบวนไปกับผู้ล่าตัวจริง อีกหนึ่งอาวุธลับที่วาฬใช้ในตอนนี้คือออปชั่นทองคำครับ ผมเห็นพฤติกรรมการทุ่มซื้อออปชั่นขาขึ้น หรือ call option ที่ราคาเป้าหมาย ห้าพัน ดอลลาร์เป็นจำนวนมหาศาลล่วงหน้า นี่คือการวางเดิมพันว่า ระบบ FED จะต้องพ่ายแพ้ต่ออำนาจการเมืองของทรัมป์อย่างแน่นอน เมื่อรายใหญ่กล้าเข้าแลกขนาดนี้ คุณในฐานะนักลงทุนรายย่อย ควรถามตัวเองว่า คุณจะสวนทางกับกระแสเงินหมื่นล้านจริงหรือ จำไว้นะครับ ในสมรภูมินี้ ความนิ่งคืออำนาจ วาฬกินเหยื่อที่ตื่นตระหนกเสมอ หากคุณมีแผนการที่ชัดเจน มีจุดเข้าซื้อที่แม่นยำ และมีความเข้าใจในมูลค่าที่แท้จริงของทองคำ คุณก็ไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป แต่คุณคือส่วนหนึ่งของกระบวนการโยกย้ายความมั่งคั่งครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่โลกเคยเห็นมา เพื่อนนักลงทุนทุกท่านครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสรุปของมหาพายุการเงินในปี สองพันยี่สิบหก นี้แล้ว ทุกสิ่งที่ผมเล่ามาตั้งแต่หมายเรียกพาวเวลศึกชิงอำนาจ FED วิกฤตเวเนซุเอลา ไปจนถึงตัวเลข CPI ที่กำลังจะออกในคืนนี้ ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เหตุบังเอิญที่มาประจวบเหมาะกันครับ แต่มันคือ The Great Reset หรือการรีเซ็ตระบบครั้งใหญ่ที่ถูกกำหนดไว้แล้วครับ โลกเก่าที่ขับเคลื่อนด้วยการพิมพ์เงินกระดาษไร้ขีดจำกัดกำลังจะจบลง และโลกใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยสินทรัพย์ที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นครับ ทองคำในมือคุณตอนนี้มันไม่ใช่แค่โลหะ แต่มันคือความอิสระครับ มันคือความอิสระจากอำนาจการควบคุมของนักการเมือง ความอิสระจากภาวะเงินเฟ้อที่กัดกินหยาดเหงื่อแรงงานของคุณมาทั้งชีวิต คืนนี้สองทุ่มครึ่ง ไม่ว่าตัวเลข CPI จะออกมาอย่างไร ไม่ว่าพาวเวลจะอยู่หรือไป จงจำไว้ว่านั่นเป็นเพียงเสียงรบกวนในระยะสั้น หรือ noise แต่ทิศทางใหญ่หรือ global trend ได้ถูกกำหนดไว้แล้วครับ ทองคำเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นครับ ต่อให้มีเมฆหมอกมาบังชั่วคราว แต่มันก็ไม่มีวันหยุดส่องแสงได้ ผมอยากจะฝากข้อคิดสุดท้ายไว้ให้คุณในคืนที่แสนโกลาหลนี้ ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่การซื้อทองคำที่ราคา สี่พันหกร้อย ดอลลาร์ แล้วราคาย่อตัวลงมาครับ แต่ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดคือ การที่คุณไม่มีทองคำในมือเลย ในวันที่ดอลลาร์กลายเป็นเพียงเศษกระดาษ และบัญชีธนาคารของคุณถูกจำกัดสิทธิ์การเข้าถึง เพราะวิกฤตสภาพคล่องของธนาคารกลาง อย่ารอให้ถึงวันที่ทุกคนวิ่งหาทองคำพร้อมกันครับ เพราะในวันนั้นต่อให้คุณมีเงินมหาศาล คุณก็อาจจะหาซื้อทองคำแม้แต่ออนซ์เดียวก็ไม่ได้เลยครับ จงเป็นคนกลุ่มแรกที่มองเห็นความจริงท่ามกลางคำลวง จงเป็นคนที่มีสติในยามที่ทุกคนคลั่งไคล้ และจงเป็นคนที่กุมชะตาทางการเงินของตัวเองไว้ในกำมือ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามวิดีโอนี้จนจบ ผมหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประทีปนำทางให้คุณผ่านพ้นพายุใหญ่ครั้งนี้ไปได้ครับ ขอให้ทุกการตัดสินใจของคุณในคืนนี้ เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวและสติปัญญา หากคุณชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกฝีก้าวของวาฬ และทุกการเคลื่อนไหวของทองคำที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ไปตลอดกาล ขอให้ความมั่งคั่งจงสถิตอยู่กับทุกท่าน จนกว่าจะพบกันใหม่ในวันที่ทองคำสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ครับ สวัสดีครับ